สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาดูห่อหมกหน่อไม้ครับ นี่ครับมาดูวิธีการนะครับ โอ้โห <laughs> เฮ้ย มาดูครับ อันนี้คือวิธีการห่อ นี่ครับวิธีการห่อหมกหน่อไม้ครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องมีหม้อครับ เราต้องมีหม้อต่อมาต้องมีนี่เลย ต้องมีทัพพีคนครับทัพพีคน
พี่คุณ
เออ แล้วต้องมีใบตองด้วย แต่ก็ต้องมี
เออจ้ะ ใส่เดือดไปเดือด
หน่อไม้
เอาเลยคะน้าอยู่ข้างใน
เมียก็หมูบ่ใส่หมูเออใส่หมูสามชั้น
สามชั้น
อันนี้ก็คือหน้าตาคนห่อครับ หน้าตาคนห่อก็จะสวยนิดนึงครับ
อืม ยังสีพ่อยทานดอก บอดี้นี่นี่ ภาระแล้ว แล้วขอจะขอไปกดไลค์
เออ
อ้วนอ้วนเขาเรียกร้องมา ไม่มี
วิธีการห่อ
แต่หมดแต่มีคือคนหอเลย
โอ้โหห่ออย่างสวยงามมากเลยครับ ดูนี่เลย โอ้โห โอ้โห โอ้โห
แต่บางคนหอก่อนมันก็ติดตะมุตะมีคือคนหอเลยแหละจะรู้ไม่ต้องเลย
นี่ครับ ห่อหมกหน่อไม้
ฝีมือมาก
เอาละครับ เอาละตอนนี้กำลัง ลุ้นอ้วนอ้วน
น้ำลายยืดแล้วน้ำลายยืดแล้ว
อ้วนสู้สู้อ้วนสู้สู้
สู้อยู่แล้ว สู้ตายแต่สู้ชนะ
เอาละ เอาละ วันนี้จะได้กินไหมเนาะ
คน
ก็จะให้รูดมันนั่นตี
คนถ่ายก็ลุ้น
อ้วนทำคนเดียวเลยอ้วน
เอาละ
พี่ยกให้ เอ๊ะ
<laughs> เอาละครับ
อ้วนห่อ
ฝีมือโอ้
อ้วนห่อสวย
อ้วนฝีมือ
อ้วนห่อสวยดูของอ้อยเลยขยุมขยุม
ก็ดู ก็ดูตัวอ้อยสิ มันมีใบตองนะ
ของอ้วนของอ้วนสวยของอ้อยขยุมขยุม
บอลเอาใบตอง
มุมนี้ทำอะไรครับ มุมนี้ให้กำลังใจมุมนู้นกินอะไรกัน
ส้มตำปลาร้า
กินอะไรกัน ไหนมาดูดิกินอะไร โอ้โห
โซดาปลานะคะ
โอ้โห อร่อยไหม
อร่อยเบอร์หนึ่ง
เออตัวหนึ่ง หลังจากที่ห่อแล้วนะครับ ก็เอามาหนึ่งครับนี่ก็คือการเอ่อเอามาหนึ่งใส่ซึ่งเนาะเป็นนะครับพี่น้องเนาะหลังจากที่ห่อห่ออัน
หอน
หน่อไม้แล้วเนาะห่อหน่อไม้แล้วก็เอาไปหนึ่งแล้วเนาะแล้วก็มีการมาตำมันตำบักหุ่งครับตำบักหุ่งเนาะมีการซุ่มแซวกันหน่อยหนึ่งเนาะช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงบ่ายโมงเนาะก็เป็นเวลาที่กำลังที่ว่าอ่าลูกค้ายังบ่ทันเข้าเนาะครับเออ
หิวหิว
อยู่กันแบบอบอุ่นเนาะอยู่นี่ก็มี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 กันอยู่อันสามสัญชาติครับอ่า
สามชาติชาติเลยเหรอ
เอออ๋อ <laughs> มันผมอันนี้
คนไทยคนไทย
เนาะ อันนี้จะมีอ่า
คนลาว
อันอันนี้อันนี้กะเหรี่ยงครับอ่ากะเหรี่ยงเนาะอันนี้ก็เป็นอ่าสปลาวบ้านเฮาเนาะอ่าส่วนตัวผู้เว้าเองนี่ก็สปลาวเนาะอ่าอันนี้ตำบักหุ่งเนี่ยคือเป็นตำบักหุ่งแบบอ่าแบบรสชาติแบบลาวๆครับเนาะแบบลาวๆ
แต่ก็เรียนตำ
อ่าลาวตำ
ว้า
มามา
อ่ามาแล้วครับ สมาชิกมาเพิ่มเนาะ
แซ่บไปหลายเด้อ
<laughs>
ต้มยำเออส้มยำส้มตำล็อกเก๋ส้มตำยั่วๆนะจ๊ะ
เบิร์ดครับ
อืมอืม
ใส่ยั่วๆใส่ยั่วๆส้มตำยั่วๆอร่อยอร่อย
อืม อย่าจะบอจะวันนี้อย่าให้เจมาตอนนี้เร็ว
พริกน้อยไปป่ะเนี่ยเอาพริกใส่หน่อยเด้อ
เอาอีกไหมล่ะ
น้อยไปพริกอ่ะ
ให้พี่คน
พี่ให้มันเผ็ดหรอ
อืม
นี่นี่นี่ไงเขาถ่ายแล้ว นี่ไงเขาถ่าย
เนี่ยทายอยู่เนี่ยโอ้เบิงสีหน้าแต่ละคนครับพี่น้อง
นี่
แซ่บคัก
ถ่ายให้สวยๆแล้วก็มี
มีหยังแน่ล่ะมีแกงขี้เหล็กกับตำบักหุ่งเนาะเอ้ย
แกงอุจจาระ
แกงอุจจาระนะมันนะ
แค่แกงที่น่าคงน่าเกลียด
เอออันนี้
จะไปแล้วใส่ลงก็เสือใส่ลง
อร่อยอร่อย
แซ่บ